สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพามาเปิดกล่อง บอนสีนะคะ นี่เราสั่งบอนสีมาจากทางเหนือเลยนะ ขออนุญาต กรีดก่อนนะคะ มาดูซิว่าเราสั่งอะไรมารอบนี้ เอา <laughs> ผิด จึง นี่ก็เป็นการสั่งจาก Facebook นะคะ แกะแล้ว ว้าว มาดูวิธีการแพ็คของเขานะคะ แพ็คดีมาก อันนี้จะเป็นส่งห่อตุ้มนะคะ ไม่รวมกระถางนะ ก็คือ จะ ตุ้มห่อมานะคะ จริงๆส่งแบบกล่องโดยที่ไม่ได้ล็อกอะไรแบบนี้ก็ มันเป็นบอนตัวเล็กนะคะ ก็เลยทำได้นะคะ นี่มันก็ไม่เคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็ล็อกแต่ตัวนี้มันมานะคะ โอเค ถ้าแบบขนส่งไม่ได้โยนอะไรในแบบนี้ ก็เป็นการส่งแบบง่ายๆนะคะ โอเค เดี๋ยวจะมาแกะดูข้างในนะว่ามันเป็นยังไงบ้าง เห็นไหม เขาก็ล็อกไว้ มันอาจจะเคลื่อนไปเคลื่อนมา แต่มันก็ใบมันไม่กระทบนะคะ หมุนไปทางนี้ก็ไม่กระทบ หมุนไปทางนี้ไม่กระทบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะออกนะ นี่เป็นเชือกฟางที่เขา ล็อก ตัวตุ้มกับตัวตุ้มดินไว้นะคะ นี่เราก็จะ รัดยางเปิดมารู้สึกใบจะเหี่ยวอยู่ใบหนึ่งไม่เป็นไรนะคะ มันยังเหลืออีก 1-2 ใบโอเค ถามว่าตัวนี้ชื่อว่าอะไร คนขายก็ไม่ทราบชื่อนะคะ ตัวเองก็ไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> คนสั่งก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ดูใบมันน่าจะเป็น ถ้าไม่ลูกไม้ก็น่าจะเป็นพวกลูกไม้นะคะ คือบอนเพาะเมล็ดที่แบบ ไม่ทราบชื่อนะคะ หรือว่าเพื่อนๆทราบไหมคะ เดี๋ยวจะแกะมาให้ดูนะ ถ้าใครรู้ว่ามันชื่ออะไรก็บอกหน่อยนะ ถามว่าทำไมสั่งมา ถ้าไม่รู้ชื่อมัน ก็คือราคาเขาก็ไม่ได้สูงนะคะ ตัวนี้สั่งมาในราคา150 บาทนะคะ ก็เลยเอาไว้ก่อนนะคะ เห็นมันแปลกดีลายมันสวยด้วย เดี๋ยวจะแกะ เดี๋ยวขออนุญาตใช้คัตเตอร์ก่อน เราจะปาดยังไงล่ะ ว้าว นี่เป็นตุ้มห่อนะคะ ห่อด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์แล้วก็ เดี๋ยวจะค่อยๆแกะให้ดูวิธีตุ้มเขานะคะ จะค่อยๆแกะนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่สนใจการสั่งบอนทาง อินเทอร์เน็ตแล้วก็อยากจะขายทางออนไลน์บ้าง ก็ดูวิธีการแพ็คของเขานะคะ เอาไปปรับใช้กับบอนของตัวเองนะคะ อันนี้เวลาเราสั่งมาเราก็จะดูวิธีการแพ็คของคนอื่นนะคะ แต่ว่าเวลาเราแพ็คเราก็จะ ทำในรูปแบบของเราที่มัน save ต้นไม้มากที่สุดนะคะ ว้าว ดีมากเลย ก้านเขายังสดชื่นอยู่นะคะ แข็งแรงมาก ดูความแข็งแรงของก้านเขาค่ะ นะคะ ก้านแข็งแรงไม่เหี่ยวเลย แต่ว่าใบมีเฉานะคะ อาจจะเพราะว่าใบนี้มันแก่สุดนะคะ แก่สุด ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเก็บมันไว้แบบนี้ ถ้ามันไม่ไหวก็จะตัดมันทิ้งก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าบางทีใบมันไม่ไหวแล้วเราเก็บมันไว้ มันก็จะเหมือนกับเอาไปฟื้นฟูใบนะคะ ยอมตัดทิ้งดีกว่า ให้บอนมันงอกใหม่ๆออกมาดีกว่านะคะ ว้าว ดีมากเลย เดี๋ยวต้องไปใส่กระถางทันทีแล้ว โอเคค่ะ นี่ก็เป็น unboxing caladuim อีกตัวหนึ่งนะคะ แกะกล่องบอนสีให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวเอาไปใส่กระถางนะ เดี๋ยวถ้ามันเติบโตแข็งแรงจะเอามาอวดอีกรอบนึงนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะจ๊ะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย